เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็พาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ คันนี้เป็น Honda City นะครับ City สวยๆเลย ปี ศูนย์สาม ท้ายแซดนะครับ สวยเงางาม เครื่องดีเกียร์ดี เจ้าของขายเองด้วยนะครับ คันนี้ รถโดยรวมแล้วพร้อมใช้ครับ สมบูรณ์ สีสันยังเงาวิ้งวับ ของมาไปใช้กันได้เลย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีสวยๆมาให้เลือกประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามถูกใจให้ด้วย เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นนะครับ ราคาถูกๆต่อรองได้ เปิดมาที่ สี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ ราคาต่อรองกับเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อโดยตรงได้ เกียร์ธรรมดานะครับ หมดปัญหาเรื่องเกียร์พังครับ ไม่ต้องห่วง เบาะผ้าสภาพดีไม่ขาด มีที่เท้าแขนให้ด้วย กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า เบาะสะอาดทั้งหน้าทั้งหลัง โดยรวมแล้วก็พร้อมเอาไปใช้กันได้เลยนะครับ สนใจใส่ตรงเข้าไปได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ